สาธุเด้อ อยู่ดีมีแฮงคือกันนั่นล่ะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
พระอาจารย์เพิ่นสิไปไสครับนี่
ไปวัดนี่ล่ะ ญาติการามอีก
โอ้ ครับ ครับ สาธุ โทษนะครับเด้อ ย่างมาแต่ทางใดกันครับเนี่ย
ย่างมาตั้งแต่บึงกาฬครับ
โอ้
แต่ว่าพวกผมย่างมาตั้งแต่นี่แหละครับ
อ๋อ หมู่บ้านเฮานี่บ่ แต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นมาแต่บึงกาฬเลยบ่
ครับ ครับ
โอ้ ย่างไกลเลยตัวนี่
นี่นั่น ไอ้โยมแม่ขาว อันคนงานออกที่สองนั่นเพิ่นมาแต่นำอาจารย์
โอ้ นำพาเลยบ่ครับ ครับ โอ้ มาแต่บึงกาฬหนองบัวลำภูเพิ่นบ่
มันบ่แม่นครับ บึงกาฬนี่มันอยู่หนองคายครับ
โอ้ จังหวัดบึงกาฬบ่ครับ ที่หลวงพ่อย่างหลายๆ องค์นั่นคือเพิ่นมาแต่พุ้นบ่ มาแต่บึงกาฬบ่
ครับ
อ๋อ เอา ขอบคุณครับ นี่บ่ครับ วัดนี่บ่ ชื่อวัดหยังเกาะ
วัดญาติการามค่ะ
ญาติการามบ่ครับ อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ เพิ่นเตรียมต้อนรับแล้วตัวนี้ อันหลวงพ่อเพิ่นย่างมาแต่ทางใดก่อครับ ว่าหั่นหลายๆ นั่น เพิ่นธุดงค์มาบ่ โอ้ มื้ออื่นนี่มีงานบ่ครับ โอ้ ทำบุญบ่ครับ น้ำอีหยังครับ คือสีเหลืองๆ
น้ำอบน้ำหอม
โอ้ น้ำอบน้ำหอมไว้ทะล่างเพิ่นบ่ครับ อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณครับ